สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแปลสกิลโปเกมอนตามคำขอนั่นเองเนาะสำหรับคนที่ขอเข้ามานะคะ ก็จะแปลให้เรียงตามคิวก็แล้วกันเนาะใครขอมาก่อนก็ได้ก่อนก็จะแปลให้ก่อน แต่ต้องใช้เวลานะทุกคนเพราะว่ามันต้องแบ่งเวลาไป stream ด้วยเนาะไม่ได้ทำแค่ YouTube อย่างเดียวนะคะ ก็ฝากเข้าไปติดตาม Fanpage ไว้ด้วยนะคะ Fanpage ใต้คลิปเลยลิงก์ใต้คลิปหรือคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันเข้าไป ดูกันได้นะคะ แบ่งไว้เป็น playlist ไว้แล้วเนาะส่วนตัวใหม่ตัวนี้มีคนขอเข้ามาอยู่คอมเมนต์อยู่นะคะ มีคนขอเข้ามาก็คือตัวนี้ใจเย็นเนาะเดี๋ยวจะแปลให้เดี๋ยวคลิปถัดไปแปลให้แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะ ใจเย็นก่อนเนาะ แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาแปลเจ้าตัวมานิวล่ากันเลยเนี่ยตัวนี้มานิวล่านั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ส่วนมากทุกคนจะได้ตอนที่เล่นแรก ๆ มา มันจะออกมาบ่อยมากนะหลาย ๆ ตัวระดับ S เนาะมันเป็นระดับ S นะคะ มันจะตัวนี้ แล้วตัวแบบฮัสซัมเอยอะไรเนี่ยแอกรอนเนี่ยมันก็จะออกมาบ่อยนะคะ ก็ตัวนี้ปั้นได้ไหมปั้นได้นะคะ ช่วงแรกๆนะ ปั้นเล่นไปเลยปั้นได้นะคะแบบ หรือใครจะจริงจังได้มาเยอะได้มาหลายตัวเนี่ยอัพดาวแบบเป็นดาวม่วงขึ้นดาวม่วงเนี่ยปั้นยาวๆได้เลยนะคะจนกว่าเราจะมีเพชร ที่จะมาสุ่ม S พัทเนาะ ถ้าอีกหน่อยนะคะ ถ้าเล่นได้ไปนานๆ ถ้าเกมมันไม่แบบ โดนแบนหรือบินไปก่อนนะคะ ก็น่าจะแบบว่าทีมหลักของเราก็น่าจะเป็น S พัททั้งหมดแล้วนะ ถ้าอนาคตข้างหน้าเนาะ <laughs> อนาคตนะพูดถึงอนาคตนะคะทุกคนอ่ะ ตัวนี้นะคะมานิวล่ามาทูที่ร่างก่อนนะคะร่างแรกจะเป็นร่างนี้นะคะ เป็นนิวล่านะคะร่างนี้ ร่างสองก็จะเป็นมานิวล่านะคะ แต่ธาตุไม่เปลี่ยนนะคะธาตุก็จะเป็นความมืดน้ำแข็งเหมือนเดิมนั่นเองเนาะ มาพูดถึงเรื่องอาวุธกันก่อนนะคะ อาวุธของมานิวล่าเนี่ย skill แต่ละ skill ของมันจะเป็นสาย Attack นั่นเองเนาะ ก็ถ้ามีระดับสีเขียวไม่มีสีฟ้ายังไม่มีสีฟ้านะ แนะนำให้ใส่เป็นอันนี้ก่อนนะคะ เพราะมันบอกเป็น Attack 5%นะคะสำหรับ อาวุธของมันเนาะถ้ามีใครมีแค่สีเขียวนะ ก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่มีสีฟ้าก็หาดูที่มันมีเปอร์เซ็นต์เป็น Attack แบบนี้นะคะ อย่างเช่นแว่นตาตรงนี้นะคะ แว่นตาตรงนี้เนี่ยมันก็มี HP แล้วก็ Attack ด้วยเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบวกตามเลเวลนะคะนี้พี่อัพไปเลเวล30 แล้วนะคะ มันก็ขึ้นเปอร์เซ็นต์สูง ขึ้นบวกเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเนาะตามเลเวลที่เราอัพ อาวุธนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะ เรื่องของอาวุธของเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะ มาดูที่ skill กันเลยนะคะ skill ของมานิวล่านั่นเองเนาะก็ธาตุนะคะ อย่างที่บอกคือเป็นธาตุความมืดน้ำแข็งนะเรามาเริ่มที่ skill ที่ 1 กันเลยนะคะ เป็นธาตุความมืดนั่นเองนะโจมตีแบบเดียว ก็มานิวล่าฟันศัตรูนะด้วยกรงเล็บเหล็กนะ เพื่อสร้างความเสียหาย Attack 100%บวก damage 96 นั่นเองเนาะและเพิ่ม Attack ของตนเองอีก 15%ด้วยนะ เป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะสำหรับสกิลนี้เนาะสกิลที่ 2 ของมานิวล่าเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็งนะคะ ก็แช่แข็งก้อนน้ำแข็ง 2 ก้อนนะ แล้วโยนให้ศัตรูในแนวหน้านั่นเองนะ สร้างความเสียหาย Attack 140%บวก damage 144 โดยจะขโมย Attack 8%ถาวรด้วยนะ จากศัตรู 2 ตัวแบบสุ่มนั่นเองนะคะ สถานะที่ถูกขโมยเนี่ยสามารถซ้อนได้ และไม่จำกัดนั่นเองนะซ้อนได้แบบไม่จำกัดเลยนะ สถานะในการขโมย พลังโจมตีของเจ้าตัวมานิวล่านะคะ ก็ขโมยได้ 2 ตัวแบบสุ่มนั่นเองของศัตรูเนาะ มาถึง ulti กันบ้างนะ ulti ของมานิวล่าเนี่ยก็คือใช้กรงเล็บเหล็กของมันนะ และโจมตีเป้าหมายของศัตรูตัวเดียวอย่างต่อเนื่องด้วยนะ ด้วยความเร็วสูงสุด สร้างความเสียหาย Attack 500%เลยทีเดียวนะทุกคนถึงแม้ว่า ulti มันจะเป็นแบบเดี่ยวนะ แต่รุนแรงมากๆเนาะ 500%เลยทีเดียวนะ บวก damage 192 พร้อมความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 60%ต่อเป้าหมายที่ถูกแช่แข็งด้วยนั่นเองนะ มีโอกาส 80%ที่จะแช่แข็งมัน 1 รอบนั่นเองนะ เมื่อถูกแช่แข็งเป้าหมายจะคลายตัว เมื่อสูญเสีย HP รวม 30%นั่นเองนะคะสำหรับสกิล ulti ของมานิวล่าคือรุนแรงมากๆนะ 500%เนาะแต่เป็นแบบเดียวธาตุความมืดนั่นเองนะคะ มาถึง passive กันบ้างนะ passive ของมานิวล่านะคะก็คือโจมตีด้วย Ice Trap นะคะ Ice Trap นะ เมื่อเป้าหมายเคลื่อนที่ Defense ของเป้าหมายเนี่ยจะลดลง 20%สำหรับ 1 รอบนั่นเองนะคะและมีโอกาส 20%ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งอีก 1 รอบนั่นเองถือว่าดีมากๆนะสำหรับ passive ของเจ้าตัวมานิวล่านั่นเองสกิลต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะ ulti รุนแรงมากๆนะคะ ก็ถ้าได้มาช่วงแรกๆที่เริ่มเล่นเกมเนาะ ก็ปั้นไปได้เลยนะ ปั้นอาจจะปั้นยาวๆก็ได้ถ้าแบบว่าได้ตัวมาเยอะๆเนาะได้ตัวซ้ำมาเยอะเพื่อที่จะอัพดาวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถปั้นได้ยาวๆได้นะ จนกว่าเราจะมี S พัทมาแทนที่เนาะเอาเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งก็ได้ในทีมนะทุกคนนะ ถือว่ารุนแรงมากๆนะสำหรับ ulti ของมันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการแปลสกิลของมานิวล่าธาตุความมืดน้ำแข็งนั่นเองนะ ถ้าแปลผิดพลาดตรงไหนผิดเพี้ยนตรงไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคนนะก็ไม่ได้เก่งภาษาอะไรมากมายเนาะ เรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์คือไม่น่าเชื่อว่าตัวนี้มีครบนะคะ เท่าที่แปลสกิลตัวโปเกมอนมาเนี่ย มีไม่ค่อยครบนะ ส่วนน้อยนะคะ ที่จะมีครบแบบทุกช่องแบบนี้เลยนะ ก็ช่องแรกมาดูที่ช่องแรกกันนะคะ ก็เป็น Attack 10% Special Attack 10%นะ ก็จะมี Articuno นะคะ แล้วก็ Snover นะ แล้วก็มี เจ้าตัว แอมอูล่านะคะ ตัวนี้เนาะระดับ A 2 ตัวนั่นเองนะสำหรับช่องที่ 2 นะคะ HP 12%นะคะ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้คือออกบ่อยมากนะดูหลังๆมาเนี่ย สุ่มได้แต่ตัวนี้อย่างเดียวนะ ตัวที่เป็นทรายแบบนี้นะ แล้วก็มีแอปโซนะคะ ส่วนช่องที่ 3 เนี่ยก็คือ Attack 10% Special Attack 10%นะ ก็จะมีแกงก้าตัวไฟ แล้วก็ ตัวธาตุน้ำตัวนี้นะคะ ก็ระดับ A เนาะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Crit Rate 5%นะคะก็มีโซโลอาร์คนะคะโซโลอาร์คเนี่ยก็สามารถหาเศษในร้านค้าได้เลยทุกคน แล้วก็เก็บให้ครบ 50 เศษนะคะ ก็จะได้เป็นโซโลอาร์คมา 1 ตัวนั่นเองเนาะ ระดับ A 2 ตัวแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีความสามารถครบเนี่ย ก็จะมีเพิ่ม status ในให้กับโปเกมอนโปเกมอนของเราก็จะได้ รุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนาะเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ อันอื่นๆเนี่ยพี่ไม่ได้อัพนะ เพราะว่าไม่ได้ปั้นแบบจริงจังเนาะเพราะได้แค่ตัวเดียวนะคะ ได้มาช่วงหลังๆนี่เองนะสำหรับมานิล่านะคะ ก็ถ้าใครได้ช่วงแรกๆ แล้วได้หลายๆซ้ำหลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็อัพดาวไปเรื่อยๆ แล้วปั้นอยู่ในทีมเป็นตัว damage ได้อีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ulti มันรุนแรงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการแปล skill อะไรต่างๆนะ ไหนๆมันก็มีตัวแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปลองให้ดูเอฟเฟกต์ skill เผื่อใครยังไม่มีตัวนี้หรือมีตัวนี้แต่แบบว่า เฮ้ยจะปั้นดีไหมหรือไม่ปั้นดีไหมช่วงแรกๆเนี่ยปั้นไปเถอะทุกคนได้ตัวไหนนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกตัว damage อีกตัวหนึ่งที่แรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูเอฟเฟกต์ skill ของมันเนาะ มาต้องมาดูในด่านหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะ แค่อัพตีบวกแล้วก็อัพเลเวลของมันเท่านั้นนะ skill ต่างๆไม่ได้อัพนะ เราไปลองกันนะ ให้ดูเอฟเฟกต์เฉยๆเนาะ เอฟเฟกต์ skill ของมันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ไปกด มาที่ skill หนึ่งนะคะนี่ โจมตีแบบเดี่ยว Attack 100%นะคะบวก damage 96 นั่นเองธาตุความมืดนะปึ๊บ นี่กรงเล็บเลขมาฟืบ โจมตีแบบเดี่ยวนะ มาดูที่ skill ที่ 2 เป็นธาตุน้ำแข็งนะคะ Attack 140%บวก damage 144 นั่นเองเนาะ ฟึบ นี่สร้างน้ำแข็งมานะฮะ โจมตีแถวหน้านะ แถวหน้า 3 ตัวนะคะ มาถึง ulti กันบ้าง ulti เป็นแบบเดี่ยวนะทุกคน 500%รุนแรงแค่ไหนนะปึ๊บ อือหือ รุนแรงฮะ โอ้โห สุดยอด ฟันทีเดียวมีร่วงนะ ถ้าอัพแบบเยอะๆเนาะ มา น้ำแข็ง skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งกรงเล็บเลยอีกนะ มาดูธาตุน้ำแข็ง skill ที่2กันบ้างปึ๊บ140เรียบร้อยนะฮะติดขี้ด้วย โอ้โห แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครเริ่มปั้นแรกๆ แล้วยังไม่มีตัว damage ไม่มีฮัตซัมนะฮัตซัมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับสายฟรีแล้วนะสำหรับตัว damage ที่รุนแรงเนาะ ถ้ายังไม่มีฮัตซัมเนี่ยปั้นตัวนี้ไปก่อนได้ ถ้ามีนะ ถ้ามีตัวนี้เราไม่มีฮัตซัมนะคะ ปั้นตัวนี้ไปก่อนได้นะ เป็นตัว damage ที่ดีอีกตัวนึงนะคะ เสริมตัวเลือกให้กับสายฟรีเนาะ ถ้าใครยังไม่มีฮัตซัมนะ ถ้ามีฮัตซัมก็ปั้นฮัตซัมยาวๆได้เลยนะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวที่สำหรับสายฟรีที่รุนแรงที่สุดแล้วนะ เท่าที่แบบปั้นมาเนาะ ในความคิดของพี่นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการแปล skill มานิล่าแนะนำอาวุธ แล้วก็ให้ดูเอฟเฟกต์ต่างๆของ skill ต่างๆของมานิล่านั่นเองนะคะ ถ้าแปลผิดพลาดตรงไหน ข้อมูลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ ฝากเข้าไปติดตาม Fanpage ด้วยนะ พี่ stream เกมวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ 4 โมงจนถึงเที่ยงนั่นเองนะ เข้าไปติดตามกันเยอะๆเนาะ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการเวลาพี่ stream เนาะ แล้วก็ช่อง YouTube เนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะสำหรับคลิปหน้าเราจะมาแปล skill ตัวใหม่กันนะคะ ที่มีคนขอเข้ามาธาตุมังกรธาตุพิษเนาะ เดี๋ยวจะไว้แปลให้นะ รอเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ